ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
คุณผู้ชมครับหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ให้ความสำคัญสำหรับการดูแลความสงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดท่านได้ให้หลักการในการปรับปรุงโครงสร้างของการบริหารจัดการการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพสอดคล้องแล้วก็รองรับให้ทันทีนะครับกับสภาพการในพื้นที่เราติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษของคุณเตือนใจเหลี่ยมทองครับ
พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เป็นพื้นที่ที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนจากพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยทั้งในเรื่องของอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ความเชื่อความศรัทธาประเพณีและภาษาพูดและในพื้นที่ยังมีปัญหาแทรกซ้อนทั้งเรื่องของยาเสพติดธุรกิจผิดกฎหมายอิทธิพลท้องถิ่นความขัดแย้งส่วนตัวซึ่งภาครัฐได้ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างความสันติสุขในพื้นที่ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติผู้ใช้อำนาจผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้เห็นชอบในหลักการในการปรับปรุงโครงสร้างการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้เพื่อให้การขับเคลื่อนงานในห้วงเวลาต่อไปมีความเหมาะสมยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของเอกภาพและประสิทธิภาพในการบูรณาการตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติการในพื้นที่ให้มีความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานให้สอดรับกับอำนาจการบริหารราชการในปัจจุบันโดยแบ่งการขับเคลื่อนงานการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ออกเป็นสามระดับคือ หนึ่ง ระดับนโยบายมีหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบในการกำหนดนโยบายและแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยมีสมช.ให้การปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายรวมทั้งการจัดทำนโยบายในการแก้ไขปัญหาในห้วงต่อไปคือนโยบายในการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้จัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้โดยมีรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานและรองลมช.เป็นเลขานุการรับผิดชอบในการบูรณาการการแก้ไขงานปัญหาของหน่วยส่วนราชการรวมทั้งกลไกที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ที่มีอยู่เดิมโดยกอรมนและสบต.ร่วมกันเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการบูรณาการแผนการปฏิบัติให้มีความสอดคล้องประสานกันอย่างเป็นระบบทั้งแผนงานโครงการของกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาในมิติของงานด้านความมั่นคงและมิติของงานด้านการพัฒนา และ สาม ระดับหน่วยปฏิบัติให้กรมนภาคสี่ส่วนหน้าเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาทั้งปวงในพื้นที่ทั้งในมิติของงานด้านความมั่นคงและงานด้านการพัฒนาโดยสบต.ให้จัดตั้งสบต.ส่วนหน้าให้เป็นหน่วยในโครงสร้างการจัดการของกรมนภาคสี่ส่วนหน้าด้วยการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นการแก้ไขในทุกมิติของปัญหาอย่างต่อเนื่องทั้งยังให้ความสำคัญและตระหนักถึงขนบธรรมเนียมของประชาชนชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ด้วยการสนับสนุนและส่งเสริมในทุกกิจกรรมตามความเชื่อความศรัทธาของศาสนาซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งในช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นของเทศกาลถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนซึ่งถือเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่เดือนหนึ่งของพี่น้องชาวไทยมุสลิมภาครัฐเห็นถึงความสำคัญและให้การสนับสนุนโดยหวังว่าเดือนแห่งความศักดิ์สิทธิ์นี้จะงดงามด้วยเรื่องราวของคุณงามความดีและไม่มีเหตุการณ์ของความรุนแรงเกิดขึ้น
คนไทยมุสลิมเนี่ยได้ ปฏิบัติตามหลักของศาสดานะเพื่อลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงนะครับในขณะเดียวกันก็ขอให้ปฏิเสธความรุนแรงด้วย ซึ่ง ที่พูดอย่างนี้เนื่องจากว่าหลักของศาสดาแล้วเนี่ย ในห้วง เดือนรอมฎอนหรือห้วงถือศีลอดเนี่ยนะครับ ต่างคนก็จะต้อง ทำใจให้ตัวเองให้บริสุทธิ์นะครับทำให้ กายบริสุทธิ์นะเพื่อที่จะเข้าไปสู่เดือนของ การถือศีลอด ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ตามหลักศาสนาแล้วเนี่ย สิ่งต่างก็จะไม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ยาเสพติดหรือว่าเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ศาสนาอิสลามหรือศาสนาพุทธก็ตาม ถ้าเป็นคนดีแล้วเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เราก็พยายามที่จะผลักดันสนับสนุนให้ให้ พี่น้องเราเนี่ยเกิดความปรองดองและสมานฉันท์ตาม นโยบายของคสช.อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการอยากจะ สร้าง ความปรองดองและสมานฉันท์ให้เกิดในพื้นที่นะครับ ก็ถือว่าเราได้แบบตามนโยบายโดยใช้ในในขณะนี้เราก็ใช้หลักของศาสนามาเป็นตัวนำในการที่ทำให้เกิด คนในพื้นที่เนี่ยเกิดความปรองดองและสมานฉันท์นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนได้ยึดมั่นในหลักของ ศาสนาตัวเองแล้วเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นคนดีคนดีคือคือคนที่ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือสังคมเดือดร้อน เราก็สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ
พุทธกับมุสลิมที่นี่นะที่นี่นะพี่ย้ำเลยว่าที่นี่เฉพาะพี่เป็นคนที่นี่ว่าเราเราอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะเราอยู่กันอย่างมีความสุขเรามีกิจกรรม ทางศาสนาที่ไทยพุทธสามารถเข้าไปร่วมได้เข้าไปร่วมได้ด้วยนะคะเราจะไปกันตลอดนะจะไปตลอดเลยของเขาก็เหมือนกันถ้าเขามี ถ้าเรามีกิจกรรมทางพุทธนะคะที่เขามาได้เขาก็จะมานะเขามาร่วมถ้าหากว่าหนูมาตรงเทศกาลงานอะไรต่างๆที่วัดจะเห็นเลยว่าเรามีมุสลิมเต็มลานวัดเลยจะมาเราจะไม่มีในเรื่องศาสนาที่จะมาทำให้เราขัดใจกันนะนะพูดว่าขัดใจนะคะเราจะ ไม่มีนะคะเรื่องนี้พี่ยืนยันว่าไม่มีเราอยู่กันอย่าง มีความสุข
เรื่องศาสนาหรือหรือเรื่อง การขัดแย้งอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องศาสนา เพราะว่าเราไม่ได้ไปกดขี่หรือว่า บังคับเพราะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติตามที่ตัวเองยึดถือเนี่ยได้ นะ ถ้าเรื่องความขัดแย้งเนี่ยผมว่าทุกพื้นที่เนี่ย เรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นประเด็นแล้วล่ะ ครับถ้าว่าโดยมากถ้าดูจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่า ครับเพราะว่าถ้าใช้ชีวิตการปกติเนี่ย ในการทำมาหากินของชาวบ้านไม่ว่าพื้นที่ ผมหรือว่าพื้นที่จังหวัดอื่นเนี่ยผมว่าเขาก็อยู่กันตามปกตินะครับ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างของช่วงเวลาในอดีตที่ถูกบอกเล่าโดยคนจากพื้นที่หนึ่งของสามจังหวัดชายแดนใต้ที่ตอกย้ำชัดเจนว่าแผ่นดินใต้แผ่นดินนี้พี่น้องชาวไทยมุสลิมและชาวไทยพุทธเคยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขซึ่งในวันนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาติยังคงดำเนินการในทุกภารกิจเพื่อทำให้จังหวัดชายแดนใต้ได้กลับมาร่มเย็นอีกครั้งโดยประชาชนทุกคนในพื้นที่คือหนึ่งพลังสำคัญที่จะมีส่วนช่วยกันในการผลักดันให้ภารกิจในการทวงคืนความสงบสันติสุขให้กลับมายังแผ่นดินใต้บ้านเกิดของทุกคนอีกครั้งทีมข่าวจับประเด็นข่าวร้อนรายงาน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับติดตามบันเทิงต่างประเทศพร้อมกันกับ Entertainment Zone ครับ